สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมไผ่โตออโต้คาร์ครับ
สวัสดีครับ แล้วผมบอยโตโต้คาร์ครับ
กับช่วงรถเข้าใหม่นะครับผมวันนี้นะเรามาอยู่กันที่
รถเข้าใหม่ครับ
Honda CR-V 2.4 ES All Wheel Drive นะครับผมปี 2020 นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงครับอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับผมโตออโต้คาร์เราเปิดราคามาที่ 619,000 บาทนะครับผมราคาก่อนเก็บงานนะครับผมพี่บอยครับวัตถุประสงค์ของการทำคลิปนี้คืออะไรครับพี่
ครับผมก็ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าที่โตโต้คาร์ของเรานะครับ ผมซื้อรถแบบไหนมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับผมช้ำไหมโทรมไหม
ครับ
มีเก็บงานตรงไหนอย่างไรบ้าง แล้วเก็บแบบไหนนะครับผมกำหนดระยะการเก็บงานแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ
ครับ ครับผม
ก็ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็จะเห็นหมดเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ครับ
ผมเดี๋ยว
มา
ผมพาชมเข้าไปเลยนะครับ
โอเค
ที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ ผมนี่ นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ผมนี่ Honda ตัวนี้ก็จะดูง่ายหน่อยนะครับ ผมห้องเครื่องก็จะไม่แน่นเนาะก็จะเห็นได้ชัดๆเลยว่าสภาพเครื่องนี้แห้งๆ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีเพียงคราบฝุ่นบางๆนะครับผมอันนี้เรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องอะไรเนาะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผมแต่ว่าพวกประเก็นฝาวาล์วฝาสูบเกียร์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ผมก็จะเห็นได้ว่าไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับ ผมเครื่องแห้งดีนะครับ
ครับ
เครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับ ผมไม่เคยซ่อมไม่เคยโอเวอร์ฮอนนะครับผม
ครับผม
สำหรับคันนี้เนาะในเรื่องของ body นะครับผมก็ รถสวยนะครับผมด้านหน้า body เดิมเลยนะครับผม Honda ก็จะดูง่ายนะครับผมฝากระโปรงหน้าเดิมจะมี เพจ บ่งบอกเป็นตัวคุมนะเป็นของเลขตัวถัง
ครับผม
ติดไว้อยู่ตัวนี้ก็จะมีหนึ่งรถหนึ่งคันก็มีตัวเดียวเพราะตัวนี้ มันเปลี่ยนไม่ได้เลขนะครับผมคือถ้าไม่มีนั่นแปลว่ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามา
ครับ อืม
หรือว่าถ้าเกิดมีการแกะหลุดลอกอะไรเงี้ยอาจจะแบบ แกะมาใส่ฝากระโปรงอันใหม่อีกอันหนึ่งอะไรแต่นี้เรียบเนียนสวยงามดีน็อตไม่มีขยับนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับ
ครับ
body ต่างๆเบ้าโช้คอะไรพวกนี้เดิมทั้งหมดนะครับผม
ครับผม
ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับผมที่สำคัญเห็นไหมฮะ ไม่มี พวกคราบสนิมขี้เกลืออะไรด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมฮะมอกยังอยู่ฝากระโปรงหน้าเดิมซีลเดิมอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมก็
ครับ
confirm ได้ว่าด้านหน้านี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม
100%เลย
ครับมาดูเรื่องของการเก็บงานนะครับผม
ครับ
ตัวนี้สีเทาจริงๆรถถือว่าไม่ได้เด่น พวกสะเก็ดหินอ่ะจะไม่มีความเด่นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เราจะเก็บนะเพื่อความเนียบนะแต่เดี๋ยวให้กล้องได้แพนได้เห็นก่อนว่าจริงๆเรารถอยู่ในสภาพที่
ครับ สมบูรณ์เลย
ปกติสวยเลยแหละนะครับผมเอาจริงสวยเลยนะครับผมเก็บนี่เก็บแบบ
ครับ
เมื่อกี้มันเก็บเพื่อความเนียบนั่นแหละครับเพื่อความเนียบเพื่อความสวยงามจริงๆนะครับผม
ฮะ ใช่
ร่องรอยแทบแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
สะเก็ดหินจุดเล็กๆจริงๆนะครับผมเท่าประมาณปลายปากกานะครับผมตัวนี้เดี๋ยวฝากระโปรงหน้าเรามีการทำสีให้ใหม่นะครับผมกันชนหน้าเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการทำสีให้ใหม่นะครับผมนี่บังโคลนหน้าขวานะครับ
ครับ นิดเดียวเอง ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของสะเก็ดหินขีดข่วนขนแมวอย่างเงี้ยนะครับจริงๆพวกนี้ก็ขัดออกนะเส้นพวกนี้นะครับผมเนาะ
อ่า ครับผม ไม่ได้เข้าเนื้อ
นะเนี่ยสะเก็ดหินนะครับ
ครับ
อัน
อืม
นี้คือเนี่ยที่คุณไปถามแต่ตอนต้นเลยว่าวัตถุประสงค์เราคืออะไรนี่เลยลูกค้าได้เห็นชัดๆเลยว่าอ๋อ คือผมเจอคำถามก็บ่อยนะครับผมไม่
ครับ
คันนี้ทำสีมาไหมทำเพราะอะไรเฮ้ยคันนี้ทำสีมานี่ทำไมถึงทำสีมาบางที
ฮะ พอดูคลิปนี้ก็รู้เลยรู้เลย
ก็ ดูคลิปนี้ก็รู้เลยนะครับผมมาดูยางกันบ้างนะครับผมยาง ตัวนี้มาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับผมดอกหนาดอกเต็มเหมือนใหม่นะครับผมปี 2024 เนาะ ล้อแม็กสวยงามไม่ได้มี
ใช้ ใช้ได้ยาวเลยอย่างเงี้ย
โอยางนี่ใช้กันยาวๆนะครับผม 4-5 หมื่นโลสลับยางดีๆใช้ได้อยู่แล้วนะครับผม
ครับ ครับผม
ล้อแม็กสวยงามไม่ต้องทำอะไรนะครับผมมาดูในเรื่องของประตู ก็อย่างนี้ครับสะเก็ดหินสีกระเทาะเห็นไหมฮะ ประตูหน้าขวาเนาะตัวนี้เห็นไหมฮะ
ก็ ปลายปากกา
ลายปากกานะครับ เช่นเดียวกันนี่นะครับ ตัวนี้กล้องเห็นไหมเนี่ยขนแมวขีดข่วน
ครับ
นะฮะเนี่ยเนี่ยมีกระเทาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับนี่ที่เราเก็บนะครับ
นิดเดียว
ผมอย่างเงี้ยขนแมว ขีดข่วนเหมือนกันนะครับ ผม บางคนหลังขวาเนาะเนี่ยเป็นเส้นๆจริงๆพวกนี้ขัดออกก็เจือจางไปได้เยอะจนถึงขั้นแทบมองไม่เห็นเลยแหละนะครับผม
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับผมที่โตโต้คาร์เราภายในคันนี้ถือว่าค่อนข้าง เรียบร้อยเลยล่ะนะครับผมนะไล่ไปเลยนี่ผ้าหลังคาเป็นไงครับ ถึงจะเป็นสีครีม สีเบจสีเทาก็ ดูไม่เลอะนะครับผม
ครับ
คราบอักขระต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมพวก คราบยันพวกอะไรพวกนี้คอนโซลสวยงามนะครับผม ไม่มีคราบ กาวร้อนกาวสองหน้าช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับผมนะไล่ไปทีละจุดพวงมาลัย ผิวของหนังยังสมบูรณ์ปกติเลยนะครับผมเรียบเนียนสวยงามนะครับผมไม่มีสีถลอกไม่มีรอยแตกยับนะครับผมรวมไปถึงปุ่ม
ไม่มีรอยแตกเลย
multifunction ต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็ เรียบร้อยดีนะครับผมเนาะรวมไปถึงหัวเกียร์แป้นเกียร์นะครับผมเบาะต่างๆนะครับเท้าแขนเก๊ะนะครับผมนี่เราดูกันไล่กันไปทุกจุดเลย ถ้าคันนี้จะมีทำนะครับผมจะเป็นเรื่องของเบาะนะครับผมเดี๋ยวตัวนี้
อ๋อ
หนังมียับยับถลอกถลอก
ครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนหนังใหม่ให้เลยนะครับผมตัวนี้
อื ม
ไม่ต้องห่วงนะครับที่โตโต้คาร์เราไม่นิยมพ่นอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนหนังให้ใหม่นะครับผมเพื่อการใช้ที่ยาวนานขึ้นนะครับผม
ครับ
มาดู ภายใน
ด้านหลังอ่ะ
ด้านหลังกันด้วยนะครับผมด้านหลังนี่ก็เหมือนใหม่เลยนะครับผม น่าจะไม่ค่อยได้นั่งน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมเบาะยังฟองน้ำตึงๆนะฟองน้ำตึงๆ
ใช่ ภาพ 95 ได้นะ ครับ
หนังไม่มียับไม่มีย่นอันนี้ยังไม่ได้ car care สปายังไม่ได้ทำความสะอาดนะเดี๋ยวทำความสะอาดออกมาสวยงามแน่นอนเอามาดูเรื่อง
อืมใช่ครับ
body กันบ้างครับด้านขวานะครับผม เดี๋ยวแกะอาร์คให้ดูนะครับ นี่ ทั้งหน้าขวาหลังขวาจีเดี๋ยวพาดูรอบคันอยู่แล้วนะครับผมนี่ประตูหน้าขวานะครับผม confirm นะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมประตูไม่เคยเปลี่ยนมานะครับผมเสาเก๋ง
นี่ เรียงเม็ดเลย ครับ
นะครับไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสี นะครับผมอาร์คสวยงามเลยนะครับผมมาดูต่อกันที่ด้านท้ายนะครับผมตัวนี้
ครับ
ท้ายก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะ
ครับผม
นี่นะครับผม เดี๋ยวเราทำสีให้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เนาะ ให้ลูกค้าได้เห็นแหละนะครับผมฝาท้ายก็นิดๆหน่อยๆนะ
ใช่
บางๆ
ส่วนมากจะสะเก็ดหิน
ขนแมวสะเก็ดหินใช่ครับผมรถ ตัวนี้เป
ท้ายไฟฟ้าด้ว็ย
น all wheel drive นะครับผม
ครับ
เป็น5ที่นั่งก็จะเป็นตัว ES นะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากได้แบบเวลาเขาพับเบาะแล้วมันจะเรียบเป็นระนาบเดียวกันยาวๆไปเลยนะครับผมพูด
อืม แบบสายบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สบายๆครับนอนข้างในรถก็ได้นะครับผมอ้าว body ด้านท้ายนี่อาร์คคมชัดมากเดิมนะครับผมนี่น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับผมนี่เห็นไหมอาร์คก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะนี่เห็นไหมฮะ
ครับ อืม
ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับผมนี่ น็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผมนี่
เห็น
อาร์คคมชัดเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าฝาท้ายเดิมนะครับไล่กันทีละจุดมาดูแถบซ้ายกันต่อเลยนะครับผมแถบซ้ายถ้าเป็นเรื่องของสีก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ
เนี่ยสะเก็ดหินนะครับนี่
ใช่
บังโคลนหลังซ้ายนะครับ สะเก็ดหินเนาะ
ทั้งนั้นเลย
ประมาณอย่างเงี้ยแหละครับผมเนี่ยสะเก็ดหินนะครับผมดูดีๆจะเห็นว่าสะเก็ดหินขนแมวขีดข่วนประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยขนแมวเห็นไหมฮะ
ครับ
อาจจะแบบ กิ่งไม้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับผมธรรมชาติของรถบางๆนะครับผมเนี่ยขนแมวนะครับผมอ่ะในเรื่องของสีเดี๋ยวตัวนี้เราก็
ใช่ครับคูดอะไรเงี้ย ครับ
ทำสีให้ใหม่หมดทั้งคันอ่ะเดี๋ยวผม
จัดการให้หมด
มาดูที่ body ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะบรรยายเรื่องสีให้ฟังนะครับผมตัวนี้อ้าว
ตำแหน่งเดียวกันกับฝั่งนู้นเลย
ใช่ครับผมอาร์คต้องเหมือนกันประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้าย
ครับ
นะครับ ถือว่าเรียบร้อยเลยนะโหได้ผมได้อะไรมาครบเลย
ใช่ อันนี้อาร์คน้ำโรงงานเลยนะ
ผมเข้ารู้อันนี้อาร์คโรงงานนะครับผมทั้งเสาเก๋งทั้ง อาร์คประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายนะครับผมเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีข้อซ่อมทำสีแต่อย่างใดนะครับผม
ครับ
confirm ให้เลยนะครับผมส่วน
คมชัดเจน
ใครอาจจะมีความกังวลนี่เราจะเชื่อถือได้ยังไงมาบอก body สวย body สวย
ใช
เดิมเดิมเดิ่มเดิมเดิมนะครับผมตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะนอกจากที่ผมพาดูอย่างนี้แล้วนะครับผมเรายังมีการตรวจสภาพนะครับผมมีการ
ครับ
inspection จากบริษัท Good Inspection นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทกลางนะครับผมที่ไฟแนนซ์สถาบันการเงินต่างๆให้การยอมรับนะครับผมใครไม่รู้จักก็ลองไป
ใช่ ใช่ครับผม
search Google ดูได้นะครับ
ได้ครับ
เรามีใบ cer ออกให้เขาตรวจร่วม344จุดนะครับผมตัวนี้
ใช่ครับ
ก็ลูกค้าสามารถมาขอดูได้นะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไปจ้างเขาไปดูที่อื่นหรือไปดูรถกันเองก็เสียเงินนะครับผมอันนี้
ครับผม 5,000
3,000 5,000 10,000แล้วแต่นะครับผม
ใช่ ของเรานี่ตรวจให้แล้วเรียบร้อย
ตรวจให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าก็
ใช่
safe ตรงนั้นไปนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะลูกค้าสามารถนำรถเราไปเช็คศูนย์ได้นะครับผมพาช่างมาดูได้มาทดสอบมาลองขับได้นะครับผมแล้วก็
มีหลักฐาน ครับผม ครับ
เรายังมีระบุในสัญญาให้อีกนะครับชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ยินดีรับซื้อคืน 100% นะครับผม
อืมโอ้
ตัวนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยบอกแล้วนะครับผมซื้อรถกับเราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับโดยรอบนะครับผมก็จะมีเรื่องของสี
ใช่ครับ ครับ
เป็นจุดหลักๆซึ่งจริงๆแล้วไม่เก็บก็ได้นะแต้มสีเพราะรถสีเทาก็ไม่ได้เด่นอะไร
ใช่ ใช่
ขัดสีขึ้นมาดูดีแต่ว่าเพื่อความเนียบตัวโตคาร์เราเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันรอบคันนะครับผม
รอบคันเลยนะครับ
แล้วใช้สีอย่างดีนะ
อืม
ใช้คือแห้งเร็วใน 1K เราไม่ได้ใช้นะครับผมเราใช้ 2K นะครับผมเต็มระบบนะทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์
ครับ อืม
ซึ่งแน่นอนลูกค้าก็จะได้สีไปแบบมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับผมพวกรถซุปเปอร์คาร์รถอะไรเขาก็นิยมใช้กันตัวนี้
อืม ครับ
ซึ่งมันจะมีความคงทนแข็งแรงความเงาความฉ่ำความวาวที่ดีกว่านะครับผมที่ดีกว่าเนาะ
ดี ครับ
ดีกว่าแห้งเร็วอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นความคุ้มค่าของลูกค้าที่จะได้รับไปนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปลองขับกันด้วยนะคุณใหม่นะครับผมเพื่อไปดู
ได้ครับผมไป
ระบบการขับขี่ต่างๆเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมช่วงล่าง
ครับ ช่วงลงช่วงล่างอะไรอย่างนี้ด้วย
ดูทุกอย่างนะครับยางเยิงนะครับผมว่าปกติสมบูรณ์ดีไหมพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับผม
ครับ ครับ ได้ครับไป
เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลองขับกันเลยครับ
เรา เราไปลองขับกัน
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาคุณไผ่พร้อมยัง
ครับ พร้อมแล้วครับผมไป
เดี๋ยวไปลองขับกันเนาะโอเคขอดูระบบข้างในนิดนึงนะครับ แอร์เย็นนะคุณไผ่นะ
เย็นครับเย็น
แอร์เย็นนะครับเอ็ม
ว่าจะมีการยืดเยื้อขยาย
โอเควิทยุปรับได้ปกตินะครับผมแอร์เย็นเอา
ครับ
กระจกไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้นะครับผม
ระบบ ใช้ได้ครับ
ไฟติดนะครับ กล้องถอยนะครับผมมี3มุมมองก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ใส่เกียร์ อันนี้เกียร์เดินหน้าเนาะ
ครับ
เดินหน้าถอยหลังเป็นไง ก็ไม่กระตุกนะครับผม นะครับ
ครับ
นะฮะ ก็บ่งบอกได้ว่านะครับผมยางเส้นเครื่องเส้นเกียร์ยังอยู่ในสภาพที่ปกติสมบูรณ์ดีนะครับผมเดี๋ยวไปลองขับกันเลยนะครับ ช่วงบิดตัวก็ไม่มีเสียงของพวกโช้คนะนี่เราลงแบบ
ครับ
นี่พยายามลงแบบแรงๆหน่อยนะครับเพื่อต้องการให้ ได้ยินเสียงความผิดปกติก็ไม่ได้ยินนะครับผมปกติดีเลยนะครับ
ครับผม
นี่ ผ่านหลังเตาพังระนาดดูนะครับรอยต่อของถนนนะครับผม
นิ่มเลย
นี่อันนี้เป็นหลังเต่าที่สร้างขึ้นมาเองใหญ่ที่สุดในตลาดเนี่ยนะครับเป็นไงเงียบไหม
เงียบเลยครับ
เงียบนะถ้าคุณไผ่ฟังช่วยกันฟังนะได้ยินเสียงอะไรผิดปกติมาบอกนะ
เงียบกิ๊บ
เงียบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองข้างนอกกันดูนะครับผมการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆมีกระตุกกระชากไหมเปลี่ยน smooth ไหมกำลังเครื่องโอเคหรือเปล่านะครับเนี่ย
ครับ
นี่เปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับผม
ไม่มีกระตุกเลย
เป็นไงเป็นไง เดี๋ยว kick down นะครับนี่เป็นไง
ครับ
มาปะ
มาเลยนะครับผม
มานะ เดี๋ยวจำคอสะพานหน่อยครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่100นี่นะ ก็โอเคนะ
ใช่ครับ
ปล่อยไม้ปล่อยมืออะไรเนี่ยนะครับผมเนี่ยเบรกนะครับผมเนี่ยโอเคเลยนะครับ
ไม่มีดิ้นไม่มีอะไรเลย
เบรกไม่ดิ้นไม่ทู่เท้านะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะขอปาดไปปาดมาหน่อยนะไปเตรียมตัวนะ
ครับ ครับ
ครับ ครับ ไม่โยนไม่ย้วยนะถือว่าโช้คยังอยู่ในสภาพที่ปกติสมบูรณ์ดีนะครับผมไม่โช้คไม่โยนไม่ย้วยนะครับ
ครับ ครับผม
การทรงตัวถือว่าโอเคเลยนะครับผม
ผ่านเลยคันนี้
กำลังพละกำลังเครื่องยนต์เกียร์ก็โอเคนะครับผม กำลังเครื่องดีเปลี่ยน smooth นะครับผมเบรกโอเค ยางก็ ไม่ดังนะครับผมนะ
โอเคนะ ครับ
บางคนขับรถทรงเนี้ยยางใหญ่ๆบางทีกลัวแบบยางดังไหมอะไรไหมเงี้ยไม่ดังนะครับผมยางไม่ดังลูกปืนล้อไม่หอนนะครับผม
ใช่ ครับ
ช่วงล่างต่างๆไม่มีเสียงผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมาก็ ถือเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมอยากให้ลูกค้าใครที่สนใจนะครับผมมาทดสอบมาลองขับของเราได้นะครับผมที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับ
ครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่บอยหลังจากที่เราไปลองขับมาคันนี้
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับผมว่า ขับดีเลยนะครับผมปกติสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับผมเครื่องเสียงเงียบกำลังพละกำลังดีนะครับผมเกียร์เปลี่ยน
ครับ ครับผม ใช่ ครับ
smooth เนาะ
ครับ
ยางก็โอเคเลยนะครับผมวิ่งไม่
ไม่มีเสียงแทรกเลย
นุ่ม ไม่ยางไม่หอนลูกปืนล้อไม่ดังนะครับผมบูชช่วงล่างต่างๆอะไรแหลกเหลือกพวงมาลัยอะไรถือว่าปกติสมบูรณ์ดีครับพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้ครับ
ครับ ครับ โอเคครับพี่แล้วกำหนดเสร็จของรถคันนี้เมื่อไหร่ครับพี่บอย
ก็แล้วเสร็จนะครับผมอยู่ช่วงวันที่8เดือน8นะครับผม2568นี้นะครับผมใครที่สนใจก็แนะนำนะครับผมก็
ครับ เข้ามาดู
เข้ามาดูได้ถ
คึรับ
งแม้แต่ว่าเราอยู่ในช่วงการผลิตอยู่นะครับผมทำสีอยู่ซ่อมเบาะอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
car care อยู่ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาทดสอบมาลองขับได้ตลอดเวลาเลยนะครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะ กับ Honda CR-V 2.4 ES นะครับ All Wheel Drive นะครับปี 2020 นะราคาออกห้างอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับผมโตออโต้คาร์ของเราจัดให้ในราคา 619,000 บาทนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับหลังเก็บงานอาจมีปรับเปลี่ยนขึ้นได้นะครับผมอ่ะ และที่สำคัญนะโตออโต้คาร์ของเรายังมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้เริ่มต้นที่2ปี 20,000 โลนะครับผมและมีการตรวจสภาพรถจากบริษัท Go Inspection ให้แล้วนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0837777747 และ 0837777757 นะครับผมวันนี้ไผ่โตออโต้คาร์ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับและผมบอยโตโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ